สมัยนี้คนใช้ cleansing balm เยอะมาก โดยเฉพาะแฟนเพจเชื่อชัยเนี่ยนะคะ ก็ชอบใช้กันมาก ก็เลยอ่ะ งั้นโหวตกันมาซิ ปกติเวลาเราทำสกินแคร์เปลี่ยนชีวิตหรือเมคอัพเปลี่ยนชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยเราจะทำ10 อันดับถูกไหมแต่คราวนี้เนี่ยผลโหวตค่อนข้างแบบว่าเกือบจะเป็นเอกฉันท์นะทุกคนลงความเห็นว่าเป็น cleansing balm เปลี่ยนชีวิตมาให้คุณในเทปนี้เชื่อชัย คือจะบอกว่า 5 อันดับเนี้ยนะดิฉันมีที่บ้านทุกอันเลย ชอบทั้งหมดทั้ง 5 แบรนด์เลยที่ติดมา 5 อันดับ อันดับที่ 5 ก่อนเลยแล้วกันเนาะ Drunk Elephant Slaai Makeup Melting Butter Cleanser อันนี้จะเห็นว่าที่ฝายมีคราบ <laughs> จากห้องน้ำบ้านดิฉันอยู่ อันเนี้ยมาใช้ตามแฟนเพจที่ป้ายยากันมา แล้วก็ชอบ packaging มากเลย เป็น Magnetic Applicator มีแม่เหล็กอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ตรึงฉันให้ไปเลยในเรื่องของ packaging แล้วสีสวยนะใช้เห็นไหมคือจุดเด่นของกระปุกเนี้ยก็คือเน้นในเรื่องของ antioxidant ไปด้วย แล้วก็ทำความสะอาดเมคอัพได้อย่างหมดจด มีทั้งเมล็ดกีวีแล้วก็สตรอเบอรี่เนี่ย blend รวมกัน แล้วก็มี Virgin Marula Oil เหมาะกับทุกสภาพผิวนะฮะไม่ว่าผิวบอบบางแพ้ง่ายผิวมันผิวผสมอะไรต่างๆ แล้วก็ราคาค่อนข้างดีเลยกระปุกละ 1,320 นะ แล้วก็ให้มาตั้ง 110 กรัมเนี่ยคุณสามารถหาซื้อได้ที่ Sephora เวลาใช้เนี่ยบางทีก็แบบแค่นี้ก็ใช้ได้ทั้งหน้าแล้วนะ พอนวดนวดไปที่ผิวอะเขาก็จะกลายเป็นน้ำมัน ถ้าคนที่ไม่ชอบกลิ่นหอมจากเครื่องสำอาง น่าจะชอบกระปุกนี้นะฮะเพราะว่าไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้นเป็นกลิ่นเหมือนแบบน้ำมันธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยให้ความรู้สึก feeling แบบว่าอ่อนโยนสุดๆไปเลยนะฮะอันนี้ก็คืออันดับที่ 5 นะฮะ Cleansing Balm เปลี่ยนชีวิตจาก Drunk Elephant นั่นเองนะครับ ต่อมาอันดับที่ 4 Three Aiming Cleansing Balm นะฮะ อันนี้ผลโหวต Cleansing Balm เปลี่ยนชีวิตจากแฟนเพจเชื่อชัยนั่นเอง คือจะบอกว่า Three เนี่ยเป็นอีกแบรนด์หนึ่งเลยที่ทำสกินแคร์ออกมาได้กลิ่นดีมาก ใช่จะบอกว่าเนื้อ balm เขาอะนุ่มให้ feeling ของความเป็น balm เป็น oil ฉ่ำๆ ไม่ต้องออกแรงนวดเท่าไหร่เลย คือเบา ลูบไปเบาๆ ก็ melt ละลายไปกับผิวแล้ว อันนี้เป็นอีกอันนึงเลยที่เราแบบชอบเรื่องกลิ่นมาก คือกลิ่นน้ำมันเปลือกส้มเนี่ยค่อนข้างจะเด่น น้ำมันเปลือกส้มเนี่ยช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ให้กลิ่นที่หอมสดชื่น แล้วก็ผ่อนคลายในขณะเดียวกัน แล้วก็ยังมี rose oil มาช่วยลดการอักเสบ แล้วก็ปลอบประโลมผิว jojoba oil นะฮะก็มาช่วยให้ความชุ่มชื่น แล้วก็มี shea butter มาช่วยให้ความชุ่มชื่น ฉะนั้นเนี่ยแปลว่าทุกครั้งที่คุณทำความสะอาดใบหน้าด้วย cleansing balm ของ Three กระปุกเนี้ยก็แปลว่าคุณจะได้ผลัดเซลล์ผิวไปด้วยในตัว เน้น pampering ให้ feeling ของสปาแล้วก็ให้ feeling ของความ luxury ในวันที่จิตใจมันแย่มากๆเนี่ยเวลากลับบ้านแล้วจะ cleansing หน้าเนี่ยอันนี้แหละจะช่วยแบบทุกอย่างไม่ประหลาดใจเลยที่ติดมานะฮะเป็นอันดับที่ 4 อันนี้ 85 กรัมนะฮะ 2,600 บาทก็ตามราคานะฮะ ผล Popular Vote Cleansing Balm เปลี่ยนชีวิตจากแฟนเพจเชื่อชัย อันดับ 3 Take the Day Off นะฮะ Cleansing Balm จาก Clinique หลายคนก็จะพูดเลยว่า อุ๊ย Cleansing Balm กระปุกม่วงของ Clinique อะไรเงี้ยนะฮะเขาก็จะเรียกกระปุกม่วงกระปุกม่วงของ Clinique เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ใช้โอ้โห ใช้แบบจริงจังมาก ใช้จริงมาก หมดไปเยอะมากนะฮะ ไซส์เนี่ยได้ใจเราไปเลยนะฮะ 125 ml ใช้ได้นานมากคุณใช้มาเกิน 6 เดือนแล้วนะ ก็คือยังไม่หมดอ่ะ คือใช้ได้ทั้งวันที่แบบ makeup จัดเต็มหรือว่าวันที่แต่งหน้าน้อยๆอะไรเงี้ย ฉันก็จะใช้แบบไม่คิดอะจกจกจกแล้วก็แบบนวดไปที่หน้าเลยอะไรเงี้ย ส่วนผสมหลักที่เป็นไฮไลท์ของเขาอย่างเดียวเลยก็คือ Sunflower Oil นะฮะ มาช่วย melt ทำความสะอาด makeup อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ทำให้ barrier หรือปราการปกป้องผิวของคุณเนี่ยมันหายไปด้วย แต่ว่าจะเสริมกลับคืนเข้าไปทำให้ผิวแข็งแรง เนื้ออันนี้ก็ใช้ว่าเนี่ยใกล้เคียงกับเนื้อของ Three นะ เนี่ยคือใช้แค่แบบแล้วก็เนี่ยนวดไปได้ทั้งหน้าเลยอะไม่มีกลิ่นของ Clinique นี่เขาก็จะขึ้นชื่ออยู่แล้วไม่มีน้ำหอมถูกไหมฮะ 1,650 บาท 125 ml ไซส์ใหญ่แล้วก็ราคาก็แบบว่าสมเหตุสมผล อันนี้ก็ไม่แปลกใจเลยที่จะเข้ามาเป็นอันดับ 3 นะฮะ อันดับที่ 2 น่าจะถูกใจหลาย ๆ คนนะฮะ เพราะ Elemis นี้มาแรงมาก Pro Collagen Cleansing Balm ของ Elemis เนี่ยเขาจะมีอยู่ 2 สูตร ก็คือสูตรที่เป็น Original ของเขา แล้วก็สูตรที่เป็น Rose Cleansing Balm สีชมพูอันนี้ก็จะเป็นกลิ่นกุหลาบ เน้นทำความสะอาดผิว Antioxidant ผิวอะไรต่าง ๆ แล้วก็เน้นในเรื่องของความชุ่มชื่นด้วย เพราะว่าส่วนผสมที่ดี ๆ เจ๋ง ๆ ในเรื่องของการเติมความชุ่มชื่นให้ผิวเนี่ยอัดแน่นอยู่ในกระปุกนี้ ไม่ว่าจะเป็น Luxurious Rose
Elderberry
Mimosa Flower Wax
Star Flower Oil
Mediterranean Algae Almond Oil มาช่วยเพิ่มความชุ่มชื่น
แล้วก็
ส่วนผสมของ Elemis นี่คือแน่นสุดละใน 5 อันดับเนี่ยนะฮะ กลิ่นก็หอมละมุนเช่นกัน มีความแบบว่า Luxury มีความสปา มีความผ่อนคลาย เนื้อเหมือนกันเลยทั้ง 2 สูตรนะครับ เนื้อดีมาก ลูบไปเบาๆที่ผิวนะ จริง ๆ บางทีใช้แค่นี้ก็ทั้งหน้าแล้วนะ ก็ melt ละลาย makeup ได้แบบว่าหลอมละลายเป็น oil เลย คือไม่ต้องออกแรงเลยคือลูบไปแค่นี้แล้วก็นวดนวดนวดไป คือใช้แล้วรู้สึกว่าผิวนุ่มนะฮะ แล้วก็ยังชุ่มชื่นอยู่ 100 ml 2,200 บาท ราคาโอเคเลยนะ อันดับหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าถูกทุกข้อนะฮะ และค่าทุกคนในเรื่องของราคาด้วยเช่นกัน ประสิทธิภาพก็ดี ราคาก็น่ารักสำหรับ Cleansing Balm เปลี่ยนชีวิตที่เป็นผล Popular Vote จากแฟนเพจเชื่อชัยก็คือ Clean It Zero นะฮะจาก Banila Co นะครับ หลายคนน่าจะเดาออกแหละ เป็นแบรนด์เกาหลีแบรนด์เดียวที่ติดเข้ามานะฮะเขาจะมีหลายสูตรให้คุณเลือกเลยตามสภาพผิว แต่สูตรที่หลายคนโหวตกันมาเยอะที่สุดก็คือสูตรสีชมพู ซึ่งเป็นสูตรคลาสสิกของเขาเหมาะกับทุกสภาพผิวที่ชัยมีอยู่เนี่ยนะครับ เป็นสูตรสีชมพูแต่เป็นดีไซน์ที่เป็น Limited Edition โดดเด่น .com มากนะฮะ 100 ml 890 บาทราคาของเขานะฮะก็คือแซงหน้าทุกคนไปเลยนะฮะอันนี้เขาก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆเบาๆแบบเกาหลีเกาหลีนะฮะมีส่วนผสมเด่นนะฮะก็คือ Acerola Cherry นะฮะมาช่วย antioxidant นะครับแล้วก็มีน้ำแร่จากเกาะเชจูนะฮะมาช่วยเติมความชุ่มชื่นนั่นเองเนื้อ balm ของเขาเนี่ยจะมีความเป็นแว็กซ์แต่ว่าก็ลูบไปเบาๆก็หลอมละลาย makeup ได้ดีเช่นกันกลืนหายไปกับผิวนะฮะเข้าไปจับเอาสิ่งสกปรกออกมานะฮะ makeup ต่างๆออกมาได้ดีมากๆเลยคุณอันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากหลายคนนี่คือใช้แล้วใช้อีกซื้อแล้วซื้ออีกนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ไปลองดูกันหมดไปแล้วนะครับสำหรับอุ้ยใส่ฝาผิด <laughs> หมดไปแล้วนะฮะสำหรับทั้ง 5 อันดับ Cleansing Balm เปลี่ยนชีวิตซึ่งเป็นผล Popular Vote จากแฟนเพจเชื่อชัยสำหรับช่องทางในการซื้อของแต่ละอันดับนะครับว่าซื้อยังไงมีที่ขายที่ไหนสั่งได้ทางไหนบ้างมีออนไลน์ไหมมีหน้าร้านไหมอะไรต่างๆเดี๋ยวเราจะให้รายละเอียดไว้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้เชื่อชัย